ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่สอง อีกิกสีโลหิต คือประตูห้องบอสเปิดออก ด้านในมืดสนิท แม้แต่สายตาของจินอู ผู้เสริมพลังให้ status ประสาทสัมผัสก็ยังมองเห็นทางข้างหน้าได้ยาก เขามองเห็นเพียงปลายเท้าเท่านั้น พื้นปูด้วยแผ่นหินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บรรดาแผ่นหินสีเทาที่เรียงต่อกันถี่ยิบ ให้ความรู้สึกเย็นเยือกและหวาดเสียว ช่างไม่สัมพันธ์กับอุณหภูมิในร่างกายเขาเสียเลย ทันทีที่เท้าเขาเหยียบลงพื้นแผ่นหินนั้น ฟูคบไฟมากมายนับไม่ถ้วนที่แขวนตามแนวกำแพงลุกโชนขึ้นพร้อมกัน ช่วยสร้างแสงสว่างในห้อง ใช่ด้วย เหมือนกับตอนวิหารใต้ดินเลย จินอูคอยระวังตนโดยไม่ย่อหย่อน เขาเดินไปข้างหน้า พลางหันมองโดยรอบอย่างระมัดระวัง บรรดาเสาขนาดใหญ่ ตั้งเรียงกันเป็นแถวยาวทั้งซ้ายขวา และมีบัลลังก์กษัตริย์สูงใหญ่ตั้งอยู่ลึกสุดด้านใน มันเหมือนกับภาพที่เห็นชวนให้เขาคิดถึงห้องเฝ้ากษัตริย์ที่เคยเห็นในภาพยนตร์ หากแต่ขนาดของมันต่างกันอย่างมาก พอเขาเดินไปอีกสองสามก้าว ประตูก็ปิดเสียงดังปั้ง สนั่นทันที ตึง จินอูเหลียวมองข้างหลังคู่หนึ่ง แต่ไม่นึกตระหนกตกใจ เพราะเขาคาดการไว้แล้ว เขาเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่แข็งแกร่งเขามีลางสังหรณ์อย่างแรงกล้า ว่าถ้าทำ quest เปลี่ยนอาชีพให้สำเร็จต้องไปให้ถึงบัลลังก์ณที่แห่งนั้น และลางสังหรณ์ทำนองนั้นส่วนใหญ่แล้วไม่เคยผิดพลาดเลย ทว่าเงาคนคนหนึ่งที่แอบซุ่มอยู่ระหว่างเสาที่ห่างออกไปราวสิบเก้าเดินย่องออกมาข้างหน้าก่อนขวางทางเดินไว้ ตึกตึก กึกมันหยุดและหันมาทางเขา อึก จินอูกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เขาเห็นเพียงชื่อสีแดงเข้มที่ลอยคว้างเหนือหัวของมัน ก็เข้าใจได้ทันทีว่ามันคือบอส อีกิต จอมทัพอัศวินสีโลหิต อัศวินผู้สวมชุดเกราะสีแดง มันเหมือนกับพวกอัศวินคนอื่นตรงที่สวมชุดเกราะเป็นเครื่องป้องกันทั้งตัว แต่มันดูคล่องแคล่วว่องไวมาก ต่างกับพวกนั้นที่ดูเชื่องช้า อุปกรณ์ที่สะดุดตาเขาคือหมวกเหล็ก ขนแผงคอยาวเหมือนหางม้าและมีสีแดงไล่จากส่วนยอดสุดของหมวกเหล็กไปจนถึงข้างหลังช่างตะการตาเหลือเกินจินอูจ้องมองหมวกเหล็กนั้นแล้วพลันได้เห็นอะไรเพิ่มอีกหนึ่งอย่างมันมีตาด้วยแฮะจะต้องเรียกว่าตาหรือว่าในตาดีเอาเป็นว่ามีแสงสีเงินแวววาวส่องออกมาจากตำแหน่งที่ต้องมีดวงตาอยู่ก็แล้วกันแสงแวบวาบสองดวงชวนให้เขารู้สึกเย็นเยือกเหมือนแสงของเครื่องจักรแววตาอันเยือกเย็นนั้นมองมาที่เขาขนท้ายทอยลุกชันหรือว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่าแข็งแกร่งนั้นจริงๆแล้วคือหมอนี่ไม่แน่ว่าเป้าหมายของ quest เปลี่ยนอาชีพอาจคือการฆ่าหมอนี่ก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเขายิ่งต้องสุขุมรอบคอบจินอูจับตามองความเคลื่อนไหวของอีกิจพลางชูกำปั้นทั้งสองข้างเพราะกิจแทงมันไม่เข้าอยู่แล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับการฆ่าอัศวินคือพละกำลังทำลายล้างคือพลังอันแข็งแกร่งอีกิจผู้เฝ้ามองจินอูอย่างเงียบๆถอดเสื้อคลุมสีแดงของตนออกกระทันหันตุ๊บเสื้อคลุมร่วงหล่นลงพื้นอะไรเนี่ยพฤติกรรมประหลาดของมันยังคงไม่จบแค่นั้นดาบยาวที่เอวกับกิจสองเล่มที่เหน็บไว้กับด้านหลังถูกโยนลงพื้นตามลำดับ มันโยนอาวุธทิ้งลงตรงหน้าเขาทีละเล่มอย่างสง่าผ่าเผยเข่งเข่งภายในห้องบอสที่เคยเงียบสงัดกลับมีเสียงโลหะกระทบแผ่นหินเสียงดังกึกก้องอีกิจทิ้งอาวุธทุกชนิดแล้วชูกำปั้นทั้งสองข้างมันตั้งท่าต่อสู้ราวกับเลียนแบบท่าทางของจินอูจินอูตาเบิกกว้างอย่าบอกนะว่ามันด้วยเห็นว่าเขาจะสู้ด้วยมือเปล่าอีกิจจึงคิดจะสู้ด้วยมือเปล่าเหมือนกันอย่างนั้นหรือจินอูกัดริมฝีปากมันกำลังดูถูกฉันการยั่วโทสะที่ไม่ใช่ skill ยั่วโทสะของ monster ทำให้จินอูใจเขาสงบลงยิ่งอารมณ์เดือดพล่านเท่าใดเขายิ่งต้องใจเย็นมากเท่านั้นดวงตาของจินอูมีแสงคมปาบตรงกันข้ามกับหัวใจที่เริ่มเต้นเป็นจังหวะรัวมาเลยอาจเพราะมันอ่านสิ่งที่เขาพึมพำในใจออกอีกิปจึงปี่เข้ามาหาตึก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 ความเร็วของมันช่างเกินคาดคิดสำหรับการเคลื่อนไหวในชุดเกราะบทลงโทษลดความเร็วของเสื้อเกราะบอกไว้ว่าใช้เฉพาะตอนที่พละกำลังต่ำกว่าแปดสิบนี่นา มันมีพละกำลังอย่างน้อยก็แปดสิบขึ้นไป ดูจากการเคลื่อนที่แล้ว ความว่องไวของมันไม่ได้เป็นรอง hunter high rank เลย อีกิบเข้าประชิดแล้วกระโดดทันใด พึบ มันกระโจนขึ้นกลางอากาศ จ่อเข่าใส่จินอู ไวมาก แต่จินอูก็รีบตั้งท่ารับด้วยการเคลื่อนไหวโดยเร็วเช่นกัน เขาแอ่นตัวไปด้านหลัง แทบเป็นมุมฉาก โจนหลบการโจมตีของอีกิจได้ จินอูทรงตัวกลับมาอีกครั้ง อีกิจลงสู่พื้นได้ทันทีทันใด ต่างจากอัศวินอื่น ที่พอเร่งความเร็วแล้วมักจะถลาไปข้างหน้า อีกชั่วครู่ ตึง ท่วงท่าอันสวยงามนั้นไม่ปล่อยให้เขามีเวลาชื่นชม จินอูปี่เข้าหาอีกิจก่อนที่มันจะหันกลับมาเต็มตัว จากนั้นจึงตวัดขาฟาดหน้าของมันในมุมเฉียง ทว่ามันขยับแขนอย่างแม่นยำ แม้ยังอยู่ในท่าที่ไม่มั่นคงนัก ปัง มือข้างซ้ายของอีกิจป้องกันขาขวาของจินอูได้อย่างง่ายดาย เป็นไปได้ยังไง จินอูตาลุกโพง ขณะที่ขาข้างหนึ่งของเขายังถูกตึง หมัดของอีกิปก็พุ่งมาตรงหน้า ฟิว เขายกแขนสองข้าง ตั้งฉากโดยสัญชาตญาณ แต่ก็ไม่อาจลดแรงกระแทกได้ทั้งหมด ปัง หมัดทะลุกาด พร้อมกับที่ลำตัวของจินอูลอยเวิ้ง อะไรเนี่ย จินอูระเบิดเสียงอุทานด้วยความตกใจ ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคำราม ในทันใด อีกิจปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า แล้วโดนที่เขาไม่ทันรู้ตัว หมัดข้างซ้ายของอีกิจอัดเข้าโหนกแก้มของจินอูอย่างรุนแรง โดยไม่เหลือเวลาให้เขาคิดหาวิธีรับมือด้วยซ้ำ ปัง จินอูถูกอัดลงกับพื้น ก่อนกระดอนตามแรงกระแทก ตัวของเขากลิ้งไปด้านหลังอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจึงยันตัวลุกขึ้นยืนอย่างยากเย็น ปี๊บ ได้ยินเสียงแว่วในหู จินอูสั่นศีรษะแรงๆ สองสามครั้ง แล้วเสียงแว่วนั้นก็เริ่มเบาลง ทว่าปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ ใกล้เข้ามาแล้ว สายตาผ้ามัวของเขาเห็นอีกิบเดินเข้ามาหา ตึงตึง จินอูถลึงตาแล้วเกร็งขา ในที่สุดอีกิบก็เข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าของจินอู การลงมือต่อสู้เริ่มต้นขึ้นณบัดนั้น อีกิจไม่หลบหลีกการจู่โจมของจินอู มันใช้ร่างกายออกรับการโจมตีและตอบโต้แทน ปัง แรงจู่โจมทำให้หัวของอีกิจหันด้านข้างเล็กน้อย แต่มันตอบโต้กลับอย่างดุเดือด ก่อนที่จินอูจะทรงตัวได้ทัน ปัง ร่างของจินอูโซเซ ปัง คราวนี้อีกิจถอยหลังไปหนึ่งก้าว ปัง จินอูถูกต่อยเข้าที่ร่างกายท่อนบนจนลำตัวโก่งโค้ง ขอบ เลือดกระอักออกมาทางปาก งี่เง่าสิ้นดี ตอนนี้ค่า status ลด damage กายภาพของจินอูมีมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทว่าทุกหมัดที่อีกิจเหวี่ยงตวัดทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับถูกค้อนกระหน่ำทุบ ในทางตรงกันข้าม การโจมตีของเขาแทบทำ damage ไม่ได้เลย การบุกรุกและตั้งรับเกิดขึ้นไม่นานนัก ปัง จินอูเดินตุปัดตุเป๋ก่อนเข่าทรุดลงในที่สุด ตึง เขาหมายจะหยัดยืนอีกครั้ง แต่แข้งขากับอ่อนแรงเหลือเกิน ตึง อึก อีกิจที่ยืนอยู่เบื้องหน้าจินอู หยุดโจมตีพร้อมทอดสายตามองต่ำ มันไม่แยแสจินอูที่มองมันด้วยสายตาสงสัยใคร่รู้ และยื่นมือไปหาดาบที่ตกอยู่ไกลๆ ทันใดนั้น ดาบก็พุ่งเข้ามาหามัน อีกิจใช้มือสองข้างฉวยดาบไว้ ก่อนหันกลับไปทางด้านข้างจินอู แล้วปลายดาบก็ชี้ขึ้นฟ้าทันที จินอูรับรู้เจตนาของอีกิจ จะตัดหัวฉันหรือ ช่างเหอะ สมกับชื่อจอมทัพอัศวินเสียจริง ทันทีที่อีกิจเห็นว่าจินอูยอมรับช่วงสุดท้ายของชีวิตโดยไม่ขัดขืน มันจึงลงมือหมายจะตัดศีรษะเขา ทว่าจินอูไม่คิดจะเป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างง่ายดายแม้แต่นิดเดียว ดาบวาดดิ่งเป็นเส้นตรง ฟิว ทว่าจินอูชูมือข้างซ้ายขึ้น ขัดขวางมันไว้ เข่ง เสียงเหล็กกระทบกัน ถุงมือโลหะที่เขาได้รับก่อนเข้ามาที่นี่ ช่วยปกป้องมือเขาไว้ เอื้อ เขารู้สึกได้ว่าอีกิจตกใจ จินอูไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เขาพุ่งกำปั้นขวาออกไป ดูท่าว่าอีกิจยังไม่คิดจะหลบหลีกตามคาด และก็จะตอบโต้กลับอีกทีใช่ไหมล่ะ มันคำนวณไว้ว่า แม้โดนเข้าหนึ่งหมัด แต่มันก็คืนให้เขาหนึ่งหมัด ก็ยังนับว่าตัวเองได้กำไร แต่ยังมีบางสิ่งที่มันไม่ได้นำมาคิดคำนวณด้วย เขี้ยวพิษคาซังก้า ฟิว ในมือของจินอูปรากฏเขี้ยวพิษคาซังก้า ที่เขาเรียกหาภายในชั่วขณะของชั่วขณะจินอูใช้กิจกระชากดวงตาของมัน ปัก เอื้อ เสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่เสียงของคนระเบิดออกมา เวลาเดียวกันนั้นเอง เลือดสีฉูดฉาดก็พุ่งออกจากดวงตาของอีกิจที่ถูกกิดแทง จินอูลุกขึ้นยืน แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อดีล่ะ ลำพังแค่การทำให้มันสูญเสียดวงตาเพียงข้างเดียว ไม่อาจพลิกเกมกลับมาชนะได้ เขาต้องใช้หมัดอันทรงพลังสักหนึ่งหมัด ตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีบางสิ่งแวบเข้ามาในความทรงจำของจินอู การโจมตีอันน่าสยองขวัญที่ไล่ต้อนเขาจนเข้าใกล้เส้นแบ่งแห่งความเป็นความตายเมื่อไม่นานมานี้ จัดให้อีกิจแบบนั้นสักหมัดแล้วกัน ร่างกายเคลื่อนที่ไวกว่าความคิด จินอูย่อเข่าลงเพื่อพุ่งเข้าสวมกอดเอวของอีกิจ แล้วเขาก็เริ่มออกวิ่ง อีกิจดิ้นกระเสือกกระสนด้วยความเจ็บปวด พ่างทุบหลังจินอูหลายครั้ง แต่จินอูกัดฟันไม่ยอมปล่อยมัน มิหนำซ้ำยังเพิ่มความเร็วอีกด้วย เร่งความเร็ว ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาของจินอูว่องไวมากยิ่งขึ้น เร็วขนาดอาการสั่นสะเทือนของร่างกายลามมาถึงผิวหนัง โอเค แบบนี้แหละ เขาจะอัดมันแบบนี้ จินอูไม่ยอมผ่อนแรงแขนที่โอบกอดเอวอีกิจ เขาวิ่งเข้าใส่ผนังเต็มฝีเท้าด้วยแรงทั้งหมดที่มี ถ้ากระแทกในสภาพนี้ ร่างกายของเขาย่อมถูกกระทบกระเทือนมากอย่างแน่นอน แต่จินอูมี skill ติดตัวที่เก็บซ่อนไว้อยู่หนึ่งอย่าง ระยะทางย่นเหลือน้อยลงในชั่วพริบตา จู่ๆผนังอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว โคม อีกิจชนเข้ากับกำแพงพร้อมเสียงระเบิด ข้อความของระบบก็ลอยขึ้นในเวลาเดียวกัน กิ้ง พลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ความอึดเริ่มทำงาน ค่าความเสียหายที่ได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การสั่นสะเทือนรุนแรงถึงขั้นห้องบอสสั่นสะเทือนไปทั่วห้องในชั่วขณะ แขก จินอูถอยหลังหนึ่งก้าว แม้ว่าอีกิจถูกฝังร่างครึ่งหนึ่งในกำแพง แต่ยังประคองลมหายใจไว้ได้ ประกายไฟแห่งชีวิตที่กำลังลุกโชนอยู่ภายในยังไม่มอดดับ ต้องจัดการให้จบ จินอูถอนเขี้ยวพิษของคาซังก้าที่เสียบเข้าไปในดวงตาของอัศวิน ร่างของอีกิจกระตุกครั้งหนึ่งในตอนนั้นเอง จินอูหันปลายกิจขึ้นด้านบน แล้วจ้วงเข้าลำคอของมัน แทงจุดตาย เข่ง การโจมตีไม่อาจเจาะทะลุได้ ลองอีกที แทงจุดตาย เข่ง สะเก็ดไฟกระเด็นจากปลายกิจ เกิดรอยแผลเล็กๆตรงแผ่นเหล็กที่ปกป้องคอของมันไว้ อีกที แทงจุดตาย เข่ง อีกที แทงจุดตาย เข่ง อีกที เข่ง อีกที เข่ง อีกที แล้วในที่สุด แทงจุดตาย เปี้ย เขี้ยวพิษคาซังก้าก็ทะลุเข้าไปถึงส่วนลึกในคอของมันจนได้ คุณกำจัดอีกิจจอมทัพอัศวินสีโลหิตแล้วเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้วเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นแล้วจินอูชูมือทั้งสองข้างขึ้นทันทีเขาก้าวถอยหลังแล้วล้มลงกับพื้นอาจเพราะแข้งขาอ่อนแรงเต็มที่เอือกเอือกจินอูสำลอกลมหายใจที่เก็บกั้นเอาไว้ออกมาเขาพิชิตมันได้อย่างหวุดหวิดช่างน่าหวาดเสียวเสียจริงแต่ว่านี่เราทำ quest เสร็จแล้วหรือหลังใช้เวลาพักหายใจอยู่ครู่หนึ่งจินอูก็ออกแรงลุกขึ้นยืนเขาเข้าใจว่าถ้าฆ่ามันได้ quest เปลี่ยนอาชีพก็จะเสร็จสิ้นแต่กลับไม่มีข้อความใดลอยขึ้นเลยหันมองไปรอบๆก็ยังไม่พบสิ่งแปลกใหม่อะไรหากอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไป ลำแสงหลายสายเริ่มส่องสว่างออกมาจากร่างของอีกิจมันคือสัญญาณของไอเทมงั้นไปเก็บตรงนู้นก่อนแล้วกันเพราะอาจเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกก็เป็นได้การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดคือการเก็บสิ่งของแม้เพียงชิ้นเดียวในตอนที่สามารถเก็บได้จินอูยื่นมือไปหาแสงนั้นคุณพบไอเทมหมวกเหล็กของอัศวินสีแดงจะรับไว้หรือไม่คุณพบไอเทม rune stone หัตถ์ครองพิภพจะรับไว้หรือไม่คุณพบไอเทมถุงหนังจะรับไว้หรือไม่คุณพบไอเทม Hearthstone ฉุกเฉินจะรับไว้หรือไม่ช่างมากมายอะไรเช่นนี้เมื่อนึกสงสัยแต่จินอูก็ไม่อาจเก็บซ่อนความรู้สึกดีใจไว้ได้รับทั้งหมดในบรรดาของเหล่านั้นถุงหนังเข้าไปอยู่ในคลังเป็นอย่างแรกคุณเปิดไอเทมถุงหนังในถุงหนังมีหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญทองคำคุณได้รับหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญทองดวงตาของจินอูเบิกโพงรางวัลมันคนละชั้นกันเลยแฮะนับว่าคุ้มค่ามากเท่ากับที่เขาล้มบอสได้ด้วยความยากลำบากได้เงินก้อนโตมากถึงหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญจากถุงหนังที่เขาไม่คาดหวังถ้าประมาณนั้นก็นับเป็นเงินที่พอจะใช้จ่ายที่ร้านค้าให้เป็นประโยชน์ได้บ้างแต่จินอูกลับสนใจของชิ้นอื่นหากว่าถุงหนังที่เขาไม่เคยคาดหวังยังให้ไอเทมพิเศษเพียงนั้นแล้วหมวกเหล็กกับ rune stone จะยิ่งมีค่ามากขนาดไหนกันจินอูสงบจิตใจที่เต้นตึกตักพลางเปิดข้อมูลของหมวกเหล็ก กิ้งไอเทมหมวกเหล็กของอัศวินสีแดงระดับความหายาก เอส ประเภทเครื่องป้องกันลด damage กายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งบวก ยี่สิบ พละกำลังบวก ยี่สิบ rank เอส จินอูกรีดร้องด้วยความปิติยินดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ